เดินสักหน่อยมันคาใจ ไหนๆก็จะเดินอยู่แล้ว ตอนแรกเดินมาตอนนี้มาจนถึงตรงนี้แล้วจะเลี้ยวกลับแล้วแล้วทีนี้ก็เลยเอเดินมาให้มันถึงสักหน่อย เหนื่อยเหนื่อยบันไดกับฝืนเจ้าของได้เยอะ ย่างป่า ก็อยากย่างเนาะ ไม่ได้ บ่เห็นแมวพ่อโตเลยนอมมันนี่แมว แมว แมวเอ้ย แมวไปไหนวะ แมวแมว ฮะ เสียงอะไร ลูกแม่ไปไหนหมดวะ เงียบอารมณ์เฉยเลย เสียงอะไรยังขวกขวก เอาเสียงขู่ไว้ก่อนนะ เราต้องเอาเสียงขู่ไว้ก่อน เสียงดังๆเข้าไว้ ผู้นั้นแม่นอีหยังล่ะเก็บมันข่อยว่าย่างมาตัวนี้ข่อยว่ามันเห็ดนั่นแหละนั่นขาวอัน อันเหลืองเอาเหอะอยู่นั่น เห็ดนางรมทองอีกแล้ว ดีนะที่มานี่ เหนื่อยแล้วน่าจะว่าจะไม่มาแล้วจะเลี้ยวกลับแล้ว โอ้ โอ้ เกิดอีกแล้วตัวนี่เห็นว่าพุ่นอ่ะ งามเลย จะเอาวันนี้หรือพรุ่งนี้ดี มื้ออื่นยังสิมาเอากูเว้ย เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินมาเอาวันนี้รู้สึกเหนื่อย มันก็ยังบ่บานเต็มที่นั่นนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเอาเด้อจ้า ใช่ไหม อืม อืม มันยังเด็กหน่อยอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า พรุ่งนี้ต้องรีบออกมาเอาแล้วเนี่ย เห็นหม่องไว้แล้วมื้ออื่นค่อยมาเอาป่ะ ว่าเยอะมัน จะมาเกิดนี่ ตรงนี้ปกติเกิดขึ้นเต็มขอนนะนี่ แต่ที่นี้ไอ้เปลือกมันร่วง เปลือกมันหลุดมันก็เลยบ่เกิดบ่ นี่อหย่างละ เหลืองเหลืองอยู่ในป่าพูนข่อยคือบ่กล้าแนมเข้าไปทีเนาะ มันแม่นเห็ดต่อพูน ในป่ามองหันหกหกข่อยก็บ่เข้าไปดอก คือสิบ่กินดอกคือเนาะ ให้มันเกิดซะ แต่ว่าคืออยู่ตานะ ส่องดูสักหน่อยไหม ว่าแว่นตามากก็เดี๋ยวบ่เห็น โอ้ยหกคักละนี่พี่น้อง ข่อยมาตัดไม้ไว้แล้วข่อยก็อัน บ่ได้เข้ามาหาเห็ดเด่น อีหยังล่ะอยู่ขอนนี่คือขาวออกลากอยู่เห็ดอีหยังวะ ไหนดูสิ อือ เห็ดอีหยังล่ะนี่ เห็ดขอนติเออบ่แม่น เห็ดอีหยังบุนี่ เห็ดตามธรรมชาติล่ะอันบ่แม่น โอ้หลอกข่อยเข้ามาคัก ข่อยก็แฮง บ่สบายไปดีกว่า หลอกกันย่างเข้าป่ามาคักเว้ย เฮ็ดเถาเว้ย อืม มื้ออื่นจังสิมาเอาเด้อ เรื่องอะเหออยู่หั่น คำมาแรงมาเนี่ยนี่ บ่ไปตะเขาป่าปานใดเขาก็สิย่างกลับเมียเขาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเสียงปืนถ้าถ้าเนี่ยถ้าตอนเย็นเย็นแบบนี้เสียงปืนจะสนั่นเลยเนี่ย พ่อใหญ่แน่แล้วก็ ข้างบ้าน ข้างที่ดินข้างนี้ข้างซ้ายขวา เขาพากันยิงเห็นไหม อืม พ่อใหญ่ แบบเหมือนกับไอ้ปานนัดกันได้เดี๋ยวนี้ สมว่าพ่อใหญ่ได้ยินเขายิงบ่ ข่อยก็ว่าพ่อใหญ่เขาเจ้ายิงปืน เออข่อยก็สิไปยิงมั่งว่าซั่น แกก็ออกมายิง สนั่นหวั่นไหวอยู่นี่แหละ คลายเครียดไป อืม ย่างดูย่างได้คักเนาะข่อยก็เลย เมื่อรถ ไปพักเอาแห้งก่อนมื้อนี้คือสิบ่ไหวแล้ว พรุ่งนี้มาเดินใหม่ เฮ็ดอันนี้กัน ได้เฮ็ดดอกเดียว นี่หอม ได้เห็ดปีกเหี่ยวดอกเดียว เอาไปแกง สีกออกได้ดีแกงก็ได้ถ้วยหน่อยหนึ่งอยู่ผู้เดียว เออ กินผู้เดียว เหมาะเลยแหละ ฝรั่งเขาไม่กินด้วยเด้อ เราก็กินคนเดียวเรา แกไม่กินอาหารไทยแกไม่กินข้าว